เพื่อนตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะที่อะไรนะขึ้นไปไปผิดฝั่งใช่ไหมแล้วก็แบบเกี่ยวฝั่งคนละโลก
อยู่นี่
เนี่ย
เย้ถึงแล้ว
ไม่เรือมันเป็นอย่างนั้นล่ะ อุ้ย
ไหนมันปกป้องเรือไม่ได้อะ
เออเออ
โอ้โหจะให้ปกป้องไงถามหน่อยอยู่คนเดียวอ่ะ
อุ้ยฉลาม
นายก็แกล้งนอนตายเนี่ยไม่มีใครบ่นนายแล้ว
เนี่ยมัน
เนี่ยนี่ถามกันอีกแล้วเนี่ย
อ่า
นั่นแหละ
เฮ้ยกัดอีกแล้ว นี่
เนี่ยมันกัดตัวนี้เชื่อยัง
นี่เสียบเสียบเสียบ
รับใจทัน
ไม่มีพลาสติก
อุ้ยมีไม้หกสิบอันน่ะ
โอ้
โอ้
หวานแหละ
วางไว้ตรงนี้นะ อ่ะวางไว้ให้ยี่สิบ วางไว้ให้สี่สิบวางไว้ให้สี่สิบพอใช้สอยอย่างประหยัด
ฝากไม้ไว้ที่อาร์ม
หมด
รองหมด รับรองหมด
นี่ได้สงสัยแล้วว่าฝั่งนี้ต่อมาทำไมนะไอ้ตรงเนี้ย
อะไรนะ
อะไร
เราเนี่ยเราจะต่อแยกข้างไม่ใช่เหรอ
ไปแยกข้าง
แล้วอยู่ก็มีไอ้ตรงที่ปูดออกมา
ไม่รู้เลย
เอ้าแล้วมึงทำมาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทำวางพื้นไม่ได้ทำเลยเนี่ยวางแต่อันนี้เนี่ย
ไม่เชื่อ
เอาไม้ไปไว้ไหนวะ
ยังไม่เอาไป
ใส่มั่วนะ
วางไปเลย ไม่ช่องเก็บของยังว่างอยู่นะบอล
แล้วโปรเจกต์ที่ดักขยะเราอ่ะ
มีแล้วมั้ง
หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้อ่ะ
พับโปรเจกต์ทิ้งหมดแล้ว
เอ้า
มันต้อง มันมีสแคปไง
อุ้ยตัวใหญ่อ๋อเราเพิ่งออกมาเนี่ย
เรากี่อันบอก
ฉลามอีกแล้ว
เราเราควรทำมาดีไหมเนี่ย
ใครวะล่ะเอาของมา
เน็ตตายแล้วจะเน็ตตายเนี่ยใครไปเนี่ยใช่ปะ
มึงห้าวจังวะ
เพื่อนไปแล้วเพื่อนรอแล้วเกมแล้วเพื่อน
แล้วเราจะไปทำที่ดักกันจริงๆหรือเปล่า
ที่ดักมันดีมากเลยนะไม่ต้องมานั่งเก็บ
เราเรามีของไงเราอาจจะยังไม่ค่อยมีของ
ยังไม่
มีมีผมมี scrap หกอัน
มี scrap ห้าอัน
อันนี้มีสิบเอ็ดละผม
แต่เราไม่มีไม้
ไม้
ช่วย
ดีเอาไม้ให้ท่านไปสี่สิบอันเนี่ย
เดี๋ยวครับไหนครับ
ที่อ่าวมันเราไปใช้พูดแล้ว
ไม่ได้เอาไว้ใจเลย
เดี๋ยวกล่องยังเอาไปแล้วที่อ่ะ
ให้นายแล้วกันอ่ะ scrap ไม้ผมโยนให้หมดเลยนะอ่ะหมด
ไหนไหนครับไม้
ไม่ได้ให้มึง
ไม่ให้เก็บของ
ไม่มีใครให้ไม้สักอันไหมอ่ะขออันเดียวอ่ะ อันเดียวอันเดียวอันเดียว
เขาขอให้อยู่มึงไปไป
เบสเบสเบสเอาไม้ส่งให้ฮะสิ
มีเจ็ดอันด้วยนะ
อันเดียวอ่ะขออันเดียวอันเดียว โอเคครับ
ต้องการไอ้ใบกล้วยเยอะๆเลย
บุ้ยใบกล้วยมีเยอะมาก อยู่ใน
กล้วยเยอะมาก
อาหารอยู่ในกองอาหาร
โอ้โหยัดอีกกองอาหารอะ
ทำทำไร
ไม่ใช่กู มีคนมาต่อเพิ่มมา
หลักฐานคาตา
ชิวลานสเก็ต
มันอย่างนี้แหละบ้านสมัยใหม่เขาก็อย่างนี้แหละ เรียนรู้จากเน็ตไงเน็ตรับเหมาใช่ไหม เออมันจะอย่างนี้แหละ
ทำไม
ใช่ไม่ได้
ทำไมเรือไม่ขยับ
ก่อนเรื่อง
อ๋อผมก่อนเลยครับ
อ๋อ
ยังยังอยู่
ทำไมมันเดินแปลกๆวะ
ยังอยู่อยู่ครับกลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้หลาม
ผมต้องการสถาปนิกคนใหม่อ่ะ
ทำไมทำไมมันแปลกๆวะเพื่อนทำไม
ผมต้องการสถาปนิกอาร์ตกลับมา
แล้วคนเก่ามันทำพังมากเลยใช่ไหมครับ
พังอะไร
เออปกติ
เข้ามาดูอ่ะเข้ามาดู
แยกห้องให้ทุกคนแล้วนะถ้าสมมติเรามีของอ่ะ
อืมเข้ามาดูเลยอาร์ตอาร์ตเข้ามาดู
จะอยู่ยังไงวะ
มึงก็ต่อเพิ่ม
ใส่อยู่แล้ว
แป๊บนึงนะครับ
คือไม้ให้ไปสี่สิบอันคือหมดอ่ะแบบหมดเลยอ่ะ
สี่สิบ
เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้อะไรมาเลยอ่ะ
เข้ามาดูแล้วจะรู้
ได้แล้วลานลานสเก็ตไง
เป็นอะไรขึ้น
ลานสเก็ต
ไอ้ข้างบนเนี่ยนะ
ลานสเก็ตลานสเก็ต
ข้างบนเนี่ยทำมาทำไมอะไรเนี่ย
ดูผลงาน
เราเปลี่ยนวิศวกรแล้วหรือเปล่า
ผมบอกว่าเปลี่ยนสถาปนิกไปเลย
เอ้ยอันนี้คือจบออนไลน์มาใช่ไหม
นิดนึงอ่ะนิดนึง
ยอดยอดเท่เกินเท่เกิน
เนี่ยทุกคนก็แตกห้องออกไปได้แล้วเนี่ยโอ้สบาย
อันนี้คือพื้นมีรูไหม
คิดไว้แล้ว
ไม่มี
เป็นไปได้ยังไง
มันไปแล้ว
โอ้โหผมรวย scrap มากเยอะเยอะจัดมาแป๊บเดียวสิบห้าละ
แบ่งกูสักสี่สิบแล้วล่ะ
เฮ้ยกูตายเพื่อนกูอยู่ในน้ำ
เรียบร้อยสบายใจ
น้ำไหนอ่ะ
กูตั้งแต่จะได้ตัวจานเลย
ขาดไม้ครับขาดไม้
เอาเอาล้อบ้านเลยล้อบ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็เฮียแล้วกูพาไปอยู่ไอ้สัตว์อย่าทำอย่างนั้น
เลยนะเมื่อ
กี้นะสร้างได้เลยมันนานนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ฝั่งที่ที่เรามีที่ดักก็ไม่ต้องตักก็ได้ไหม
ไม่มีของ
ไม่ครับจริงๆเราควรจะเอา
ปังดักมาทำไม
ระวังห่างกันก็ได้นะเนี่ยห่าง
ไว้ด้านหน้าเนี่ย
อันนี้มันเป็นระดับขวางที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะเพราะเรือเรา
ครับจะทำฟาร์มไหมครับผมจะย้ายฟาร์มให้
แล้วแต่เลยครับแต่ไอ้ฟาร์มเล็กไม่รู้จะปลูกอะไรอ่ะ
อ๋อปลูกได้หมดเลยครับ กินมันกินเนื้อกินมันกินฟันหมด
ก็
นะ
วางวางที่ดักแบบห่างๆกันไหมรู้สึกวางอย่างนั้นมันไม่ได้ประโยชน์อะแบบวางไว้รอบๆเลยเดี๋ยวผมวิ่งเก็บให้
แต่จะเป็นคนร่วงนะครับบอกก่อน
มาไม่ร่วงที่ดักไม่ร่วงนะ
เออเพื่อนเพื่อนอย่า
เฮ้ยขยะเยอะมาก
เพื่อนมึงตีรอบไว้ได้ไหม
ถอยหน่อยครับ
เดี๋ยวฉลามกินนะมึงตี
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วตรงนี้ใครใครต่ออะไรมาเนี่ย
ไออาร์มไออาร์ม
ว่าไม่ใช่ฮาเลย
ชัดเจนถ้าถ้าพูดอย่างนี้ชัดเจน
อ๋อไม่ใช่กู
อาปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว
ทิ้งคอนแล้วมั้งเนี่ยฮะต้องทิ้งคอนแล้วแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบว่าผลงานแอฟแทรกดี
เออ
มีมีใบใบ
เพื่อนมันกัดหลัง
เต็มเลย
อย่าทุบมันมีกอง
ตีตีในน้ำแนวตีในน้ำ
โอเค
อุ้ย
ออกจากฝั่ง
เร็วจังวะ
เฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วนี่มันติดแล้วติดแล้วลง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 
ชั้นสามได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ครับ
เออดีไงชั้นสามนี่ต่อขึ้นได้เลยนี่
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยหัวติดว่ะ
ตาย
เน่าวะ
นี่
หิวน้
คิดไปแล้ว
นี่บูปิ้นบูปิ้นบูปิ้น
สวย
ำอ่าหิวน้
หัวหมอหัวหมอ
หัวหมอ
เฮดไลท์เฮดไลท์
มีสแคปบน
เหี้ยหลาม
ใครกระเป๋าเต็มบอกผมได้นะผมสามารถซิงค์กับ
ำอ่า
เยอะไม่ได้
เฮ้ยพยายามแฮกเลย
เรียกกล่องมีโบสาม
กูแฮกเลยไอ้เหี้ย
อยู่แล้ว
ไอ้กูเห็นฉลาม
แล้วจะขึ้นไปข้างบนยังไงวะ
ออนเป็นฉลาม
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามที่เรือชั้นสามที่เรือ
เอ๊ะ
เสียงอย่าง
ไม่
โปรเจรถแม่งก็
เสียงบทพูดรับรับอยู่ข้างล่างนี่
ข้างบนมีโค้ดได้แล้วรีไซเคิล
จะครับทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
โอ้โหเสียงอะไรวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มี
มันฉลามมา
เอ้า
กูออกมาแล้วไม่ใช่นี่
ผมผ่านมาเป็นสิบรอบแล้วตรงจุดเนี้ยนะตั้งแต่เล่นใน Google Drive แล้ว
ตอนนั้นไม่มีนะทีเนี้ย
สามช่วยได้พอดีเป๊ะ
มันมีที่ให้เราเลือกไป
ไม่มีที่เลือก
Radio Tower อ๋ออันนี้มาแล้วต้องไปอะไรวะวาซากาตา
ลงไงวะ
อ๋อไม่มีไม่มี
อ๋อลงอันนี้
คุยอยู่ข้างบนนี่
ใช่ใช่ใช่คุยอยู่
เฮ้ย
เมื่อกี้คุยเสร็จมันให้ตัวมา
เสียงอะไร
ฆ่ามัน
มาเลยโอ้โหอุ้ยหาย
มันแทงนะ
ผี
อุ้ยกูไปอ่ะ
เอ้ยอย่ากดอีกแล้วกดอีกมันคุย
ผีหลอกกู
กูไปอ่ะฆ่ามันเฉยเลย
มาฉามกันเลยอีกแล้วเพื่อน
ถามกันเรือไม่มีใครอยู่
ตกน้ำแล้วกัน ไปแล้ว
ไม่
ไม่
เจ็บมันเจ็บ โอ้ยมันเจ็บมาก
ต่อเพิ่มก็ได้
เรือนี่ค้นหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ เหลือหนึ่ง
ไม่ใต้ดินใต้ดินมีของคุดเยอะ
เอ้ยคือฉลามเหลือแค่ตัวเดียวใช่ปะ
อยู่อยู่อยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเคน่าน่าน่าสนใจ
สองตัวไม่ใช่เหรอ
สองตัวเหรอ
ตัว
ไอ้ ไอ้อ้าวนั่นมันตายตัวหนึ่งเรียบร้อยเลย
ข้างใต้เบอร์ข้างใต้แบบว่าของโคตรเยอะเลย
นี่คืออะไร
ขุดอยู่
ไอ้หลามมันยังวนเวียนอยู่เลยเดี๋ยวก็
ได้มาสแต็กนะเนี่ย
ไม่ถ้ามึงลงแปดมันก็คือมัน
อ้าวแล้วแล้วทำไมกล่องนี้มามาเปิดค้างเอาไว้อะมันบังเหรอวะ
บักบักบัก
มันเชื่อมต่อกับคลังกระเป๋ากูอยู่
ใช่อะ อ๋อคนที่เปิดทิ้งไว้ที่นั่นเนี่ย
อันนี้แม่งไม่โดนฉลามเลย
บุกินนี่ไม่ไม่มีข่าวแล้วใช่ไหม
ฉลามใส่ใจรายละเอียดอะ
แม่งเปิดกล่อง
เจ็ดห้าแปดหนึ่ง
ไป แปลกอะ
คืออะไรพูดรหัสลับกันเลย เฮ้ย เฮ้ยการพูดรหัสลับกันวะ
เฮ้ย
เกาะถัดไป เอ่อ
อะไรอะอะไร
เฮดไลท์เลยเฮด
เอออะไรมันเป็นที่ไหน
ทำไมกูมันไม่อยู่ตรงคราฟตรงไหนวะ
ขึ้นสมอนะขึ้นสมอแล้วนะ
เฮดไลท์มันเป็นไอ้
มันต้องไปเรียนรู้ก่อนปะต้องเรียนรู้ให้ครบก่อนปะ
ย้ำเร็วจังวะ
มันต้องกดเลย
อยู่ในโต๊ะป่ะ ไอ้ไอ้รีไซเคิลด้วย
เอ้ยมีที่อัดของ
อ่ามึงดูเรือมึง
เอ้ยทำได้เลยนะ
รู้เลย
ทำทำเลยแต่มันยังไม่มีจุดเทรดอะไม่ต้องรีบก็ได้
ไม่จุดเทรดเจอเยอะเลย
จุดเทรดเจอเยอะมากแล้วที่ผ่านมาที่อาร์ตหายไปเจอสองสามที่ละ
โอเคก็ทำก้อนอัดเลย งั้นจะเอาจากถังขยะนี่ไป
หมุนเรือให้หน่อยดิ
เออถังขยะ
สามารถหมุน
เรือยังไงวะ
ใส่ดอกไม้ได้เหรอ
หมุนใบหมุนใบมัน
ใส่หัวฉลาม
จะไปทางไหนอ่ะ
มึงเห็นมึงเห็นทิศลมไหม
อ่ะ
ใส่ได้ไหม
ไปตามทิศเลย
หัวฉลามใส่ไม่ได้
ดอกไม้ก็ใส่ไม่ได้ใส่ประโยชน์
โอ้โห
คงต้องออกจากตรงเนี้ย
อะไรทำอะไรกันอ่ะ
แต่ copper ใส่ได้นะ
แล้ว
แล้วใครหัน
ได้เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนที่ดักของแล้ว เฮ้ยเฮ้ยของเยอะอุ้ยของแปดร้อยอัน โอ้เน็ตกินฟรีเลยนะสองอันเนี่ยกูเห็นนะ
ใครแม่นคนนั้นก็ได้ดิครับ
โอ้ โอ้ยตายตายอยู่ข้างล่างเพื่อน
มาแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตาย
ยังมีเตียงเดียว
เหมือนดักเหมือนรอกันอยู่แล้วอ่ะ
เฮียไอ้หลามมันติดเหมือน shark เลยกู
ได้กินเลือดเนี่ยได้กินเลือด
กับดับเบิลคิว
ไปข้ามเตียงให้กูเลย
เอ็งก็ไปโดนดีเตียงว่างไม่ใช่เหรอ
อันนี้ พากูไปไหน
เอ้ยมันมันกัดอีกแล้วไอ้เหี้ย
สบายใจสบายใจ
หรือว่ามึงกินเลือดกูไม่เต็มวะ
เพื่อนไอ้ของกูบักจัดการให้หน่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ปักไปไหนวะ
เลือดกูน้อย
อุ้ยเซียน
โยนไปแล้วเก็บมา
ใครอยากได้ที่ตกปลา
โอ้ตอนกล่องสามกล่องอ่ะ
ให้ไนท์ให้ไนท์
น่าน่าสนใจ
ตอนนี้กูมีที่ตกปลาอยู่สามอันเนี่ย
กูเริ่มเล่นกับการตกปลาแล้ววะแต่ก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่เลย
ต้องการน้ำไม่ไหนนะ
เด็กจุยซี่
มาดิมาดิ
วิเซอร์
กูจะตกปลา
เออใช่จุยซี่
อ๋อแปะแปะไว้แปะไว้
มันจะเชฟ
ไป
เฮ้ยใครมามองหน้ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยมองหน้าก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยมึงอย่ากลายเป็นพวกเทคนิคอะถ้ามองหน้ากูอะถ้ามองเกินหนึ่งนาที
เอาวะ
อ่ะมึงอยากได้ที่ยื่นไปเลยอ่ะเคยเห็นแบบว่าไม้กระโดดน้ำไหม
เก็บ
ตรงฝาน้ำอะ
เออได้ได้รอเราแบบรวยก่อนตอนนี้เรายังไม่รวย
ยังไม่รวยเลย
รวยเมื่อไหร่ค่อยทำ
เอาวะ
เฮ้ย painting ว่ะ
สามมาจัดแล้วงำงำสองตัวเนี่ยเออ
โอ้
เออ
โอ้โห
อ่ะหอกพังเพื่อนเออ
โอ้โห
ยังมีคนต้องการสิบตัวอยู่ไหม
คนต้องการเขาไปนอนแล้ว
ตกน้ำอีกแล้วไม่นะตายตายตายแน่ตายแน่ตายแน่ กับแตก เอ้ยเนื้อนี่ไม่สุกอะเดี๋ยวนะ
โอ้ไอ้เหี้ยปลามันเยอะจังวะ
กล่องปลาอยู่ไหนนะครับกล่องนี้
ใครก็ได้ถ้ามีขวานมาตัดต้นไม้ด้วยขวานผมพัง
แยกแยกปลาแยกปลา
การฟาร์มต้นไม้ใหญ่ไหมครับมันสร้าง
ได้ ก็แล้วแต่จะฟาร์มกันหรือเปล่าฟาร์มก็ได้นะก็ได้ของอยู่นี่ใช่ไหม
เอ้ยกล่องหายไปหมดเอากล่องนู่น
เฮ้ยผมแล้วผมตกปลาอยู่ งานครับเองเลยครับมีของ
เออไม้ไม้ไม่ทัน
จะเอาอะไรครับ
ปลาเยอะ
มีของอย่าง
เอ้ย โอ้ my god ขยะเต็ม อึบ
ไปละดีกว่า
ไปด้วยแล้ว
ไปมาแล้วเหรอ
ปิดแล้วมั้ง
ไป
แยกย้ายแยกย้าย
หมดแล้วใช่ไหมครับ